ลุงชาย
ครับผม
ฝากถึงคนอ้วนกันปะ
มีแหละเนาะแต่มีคำคมคารมเยอะอยู่แล้ว
มาไหน
ถ้าเธอไม่อยากอ้วน หัดส่ายหัวแล้วโบกมือมั่งเวลาเขาเรียกกินอะไรบ่มันตอดเงาใส่อย่างเดียวเลย
ลุงชาย
ครับผม
มีแต่คนบอกว่าเจ้ารอไหม
มันรอมองใดวะ
เป็นหยังก็ว่าสั่น
ใช่ยังสงสัยเจ้าของอยู่เด้
เออ
ย่างเข้าตลาดมีแต่คนทวง
เออ
น่าคือโตฟังเหี้ยนี่ มันรอมองใด
เออ
จักเขาชมเมื่อเขาย่อง
ชมกับย่องบ้านเดียวกันบ่
บ่ละ
แล้วเจ้าเคยแง่งกระจกเบิ่งบ่ว่ากับของรอหรือบ่รอ
ว้าย บ่กล้าเพ่งแล้วย่างกระจกแตก เพราะว่ามันภาพอาถรรพ์ยังว่า
เอาเว้าเรื่องรถกันนะ
โอ้ยออกมาทีแรก สตาร์ทมันบอกว่าจังไรหูบ่
ฮะ
บ่เออว่างได
งวด งวด มันบ่ติดแต่แค่น่ะงวดงวด
เออ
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 พอสตาร์ทสตาร์ทติดแค่นั้นน่ะ
เออ
บ่ตะเบิ้นเครื่องมันบอกว่ายืมยืม
เจ้ากินยังอ่ะลุงชาย
Water กระด้าง
ฮะ
Water กระด้าง
อิหยังคือว่าเตอร์กระด้าง
อ้าว Water ก็แปลว่าน้ำไอ้กระด้างก็คือแปลว่าแข็งเดี๋ยว
อ่า
น้ำใส่น้ำแข็ง
ก็เลย กระด้าง
ใช่
ครับ
บอกถึงเรื่องการทำงานมันกันนะ
โอ้ยมันยากอยู่ดอกคันเป็นลูกจ้างเขาน่ะ
เออเอา
อ่า
เราจงทำดีอย่าให้เด่นจะเป็นภัย
เออ
อ่า
เพราะไม่มีใครอยากจะเห็นเราเด่นเกิน
เออ
เอาบ่
อืม
โอ้แก้วแก้วแก้ว
ลุงชาย
ครับ
ถ้าเจ้าคือว่าเจ้ารอคักแท้
เขาลือเขาซากันว่าจังสั้นล่ะ
เมียนแล้ว
ไอ้แซ่บูเห็นจังไหนมันรอเรา
เออ
แท้ก็อยากขี้เละอยากขี้เละนี่ล่ะ โควิดก็ซาแล้ว ใช่ก็มีท้องใช่แหละอืม แต่ของปลอมย่อมเอาก็เหมือนนั้นได้สองเดือนก็เริ่มเปลี่ยนสี
อ่า
เถ้าแก่ร้านทองรู้ดีอาแปะอาตีมันดูออกได้
อ่า
เป็นไปไม่ได้ที่พวกชายจะใส่ของจริง
ลุงชายถามเนี่ย
ครับผม
จะมีลูกมีเมียบ่
ใช่มีแต่ลูกใช่บ่มีเมียแหม
เอ้า
คือวางสั่น
เอ้า ใช่บ่ฮู้ว่าใช่ไปเก็บได้จากไส
เอา
ใช่บ่ได้เฮ็ดหยังมันเด้ใช่ย่างขำขามันย่อยใส่มันก็เลยติดมา
เลยมีลูก
ใช่ก็เลยเลี้ยง ใช่ก็เลี้ยงมันมาเจ้าคุมื้อนี่ล่ะ
โอ้ตาย
มาสร้างว่า
อืม
ลุงชาย
ครับผม
เห็นเขาเจ้าว่ากินปลามันฉลาดมันฉลาดได้ดีอยู่บ่
เป็นบ้าบอกไปเอาความคิดนี่มาจากไหนมันบ่ได้ฉลาดดอกปลาฉลาดดูปลาน่ะมันฉลาดแต่ คนกินแล้วเจียกโง่บ่ที่
ใช่
ครับ
ย่านบ่โควิดน่ะ
ว้าย สายโบยานดอกโควิดน่ะสายยานแต่โคโยตีน่ะ
ย่าน เป็นหยังอ่ะ
มันมาไถตลอด ไถ
ไปยังไง
จนไถจนจะบ่มีเงินส่งค่าบ้านค่ารถแล้ว นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
เออ
ทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย้อย คนเราอ่ะ ถ้ามีอำนาจใช้อำนาจไม่เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นอำนวย
ฮะ
อำนวยหัวขาด อำนาจหัวควายนั่นแหละ บ่อยากจ้างเลยว่ะไอ้พวกเหตุงานอู้อู้อาอานี่
เป็นจังไดคือว่าซั่น
เอา หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงเดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่ายเยี่ยวเยี่ยวขี้ขี้เดี๋ยวก็สี่โมงครึ่งเดี๋ยวก็ในเวลาเวลาเลิกงานแล้ว
ขอเจ้ามุกกระดู
อ๋อแต่แต่ สุขใดไหนจะเท่าเรานั่งขี้
อ่า
สูบบุหรี่ก้นกองของสุขสม
เออ
ขี้ไปเบ่งไปใจระทมออกแต่ลมขี้ไม่ออกชอบช้ำใจ
เออโอ้
คนมันสิดวงดีเนี่ยไปขี่กับพ่อเห็ดอันคนมันสิสวยเนี่ยไปเก็บเห็ดก็เหยียบขี่ยังว่าเอา เออ
ลุงชาย แขวเจ้าบ่มีอ่ะเจ้าเป็นหยังก็ไปใส่แขวปลอม
เคยใส่แล้ว
เคยใช้แล้ว
เป็นไงปะเนี่ย
จักหมอเอาแขวหยังมาให้ใช้ใช้ดอก
เออ
เอา
ตื่นขึ้นมาย่ำเช้าขึ้นอยากกินตั้งแต่ขี่ยังวะ
เออ เขาเกี่ยวยังใส่ปะเนี่ย
เกี่ยวที่แขวหมาตัว ก็หมามันกินขี้เนาะ
ที่ไหนเลยเขาเอาแขวม้ามาใส่ให้
ถึงหน้าตาสิบ่ดี
เออ
แขวบ่มี
เออ
แต่บักแอวยังหนุ่มอยู่เลย
เออ
เออ
เสาเก้าต้นเนี่ยเอามันกวนหยุ่นๆคืออูเลยก็ได้
เมื่อ
เออ
เมื่อมีต้นก็มีดอกออกเป็นฝ้าย มองทางไร่เมื่อฝ้ายออกเป็นดอกผล สีนั้นขาวบริสุทธิ์ประดุจคน ที่ชื่อไทยแต่รักฝ้ายไม่หน่ายเลย
ขอคำคมแน่ลุงชัย
อ๋อ รักคนฟันดีมีอุปสรรค มารักคนฟันหักอุปสรรคไม่มีนะครับ
เฉียบ
เสียความฝันเสียพันห้าร้อย
เออ
คันเสียเล็กน้อยเสียร้อยห้าสิบ
เออ
คันเสียพระนี่เสียสาเสียไส้
<laughs> เออ นี่ละ
เอา
เอา
ข่อยมีแอปเปิลไม่กินเนี่ยกินให้เบิ่งก็ดู
ของฟรีป่ะ
อ๋อก็ฟรีแหล้วเนาะ
เสียเงินบ่นี่
ข่อยซื้อมาให้เจ้าเจ้าก็กินฟรีตัวข่อยเสียเงินเนาะ
กัดให้มันขาดดู
กัดนี่ล่ะ
กัดเนี่ย
กัดให้มันเข้า เอาอีหยังคือบ่เข้า
เอาเป็นสัน
<laughs> กัดให้มันเข้าไหม
มันมึนรวยๆอยู่แหมเฮ็ดจังได๋
กัดให้มันเข้า
โอ้ยบ่ไก่กินตอนเลยบัดนี้ หายากบัดนี้
กัด จอกที่หนึ่งเพื่อลืมเมียเก่า จอกที่สองเพื่อมองหาเมียใหม่ จอกที่สามไม่ต้องสนว่าเป็นเมียของใคร จอกที่สี่ดีใจที่ได้เมียเขามาครอง
แก้วยิ้มยิ้ม
เออขี่รถไฟกลับบ้าน
ขี่รถไฟกลับบ้าน
เออ
ไก่บ้านครับไก่บ้าน
เออ
เขามาขายใกล้บ้านบ่
เขามาขายไก่บ้าน
อ๋อ
อืม
เอากับเธอนอนพอดี
อ่า
ก็เลยบอกมันว่ากูหูแล้วมึงเอาไก่บ้านมาขายมึงบ่มีปัญญาเอาไก่ป่ามาดอก
เออแต่ว่าที่ไหนพี่เนี่ย
ไม่ มันก็เลาะออกเบิดหวีเลยเลยนะ
<laughs> เป็นยังล่ะ
ยังเขาลอกแขวออกเมิดบ่
เอ้ยขนาดมุดอยู่ใต้ตัวมันจับขาดึงออกมาอีก หยุมเอาตัวบาด
บัดสุดท้ายแขวก็เลยบ่เหลือ
โอ้ยก็จังที่แหละจังเห็นเห็นนี่
เออ
บ่เหลียพอเล่น ถ้ารักคนฟันดีมีอุปสรรคมารักคนฟันหักนี่อุปสรรคไม่มี กินมันติดเหงือก กินเผือกก็ติดฟัน ถ้ากินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ไหนลองกินซิ
มีฟันให้ติดไหม
ลุงชัย
ครับ
สองสามมือวะนี่ลุงชัยเป็นหยังคือส่งเศร้าๆลุงชัยเป็นโควิดบ่
อ่ะมึงเป็นบ้าป่ะ
เออ
ทุกมื้อนี่เขาบ่เป็นกันแล้วโควิดโควิดน่ะ
แล้วเจ้าเป็นหยังสัน
เอ้าก็กูเป็นนี่เขาอันเดียว เขาช่วงนี้ชุมือชุวัน
ไอ้
ครับ
บอกเรื่องตดให้ฟังกันน่ะ
โอ้ยถ้าตดดังมันมีระเบียบนะ
เออ
แต่ถ้าตดเงียบมันมีปัญหา
เอาคือวางสั่น
เอ้ามันก็ถามอ่ะหมาที่แม่จะได้ตด อีหลี มันมีปัญหาจังที่อีหลี
อะไร
วันนี้ผมรับบทเป็นลูกกำพร้าเอ้ยลูกทรพี ที่ไปขอเงินพ่อ ไปซื้อไอ้ไม้ปอเต็กเกอร์
กับอะไร
ไม้โป
อ่า
แล้วก็วงเวียน เอาไปขีดเขียนส่งครูนะประมาณนั้น
ขาว เจ้าอายุเท่าไหร่หรอ
ฮะ
เจ้า
เดี๋ยวมารยาทเรื่องญาติทำอายุกันได้บ่ มึงก็ดูสภาพกูก่อนเจ้า
เก้าสิบปี ประมาณนั้นมีแม่อยู่
ไม่ พ่อแม่ยังเหมือนแต่เนาะ
บ้านเจ้าเกิดจากคนรู้ไหม ไอ้จอจอ ยืมงั้นเนี่ย
ยืมไม่ให้หยัง
เออเดี๋ยวสิให้ดอก
ให้ตอนไหน
เออเดี๋ยวสิให้ดอก
ไอ้ตอน ทำงานตรงเตงนั่นแหละ